เลือดตัวหนึ่งออกไปไหนไม่ได้เลย ขวาตาย
โอ้ยหลังแล้วหลังหลุดได้ไงวะ หลังยิงตูดกูได้ไงวะ เฮ้ย
ไม่ใช่หลังปีไม่ใช่หลังไม่ใช่หลัง
หลังเมื่อกี้หลังยิงพี่ตองตัว
ขวาเคลียร์
Protection. Double kill.
โดดโดด ตาย โดดอีก ตาย ไป20 คิว ต้องแซงฝ่าบาทให้ได้
โอ้ เออมึงทำยังไงก็ได้กูแซงฝ่าบาทไปแล้วกูรอดตัวกูละ โอ้กูได้ไงกูเข้าไปที่หลังทำไม กูเข้าไปที่หลังวะ ใหม่ไล่ตูดไป ตายสวย
ไอพีมันชอบอยู่หลังเสา
เจ็บ
โอ้โห <laughs>
โอ้ย
เจ็บมาก
รถเหลือง รถเหลือง กูตายเลยเฮีย
เอาไปนะ
ไม่เปล่า โอ้ยยิงห่างกูเลย สายหลุด เดี๋ยวขอเวลาสักครู่ท้ายก่อน
ตายไม่มีพี่กลางบ้านมัน
เย็ดลูก
โอ้แซงฝ่าบาทไม่ได้วะ
ตายทีดาหูเจ็บ เปล่า กูต้องตายห้ามตาย พยายามห้ามตายเกินสิขวาโอ้สายหลุดเต็มเลยเวน ไม่รู้เหมือนกันกูไม่รู้ กูตาย เฮ้ยใจเย็น ใหม่ไป โอ้ยเหี้ยแม่งโดดพอดี ท้ายตัวท้ายขออี เหี้ย เป็นไง ไม่เกิน10
ฝ่าบาทไม่ได้ ห่างที่ตายเลย